สามารถสนับสนุนเพื่อให้มีคลิปต่อไปได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ตื่นเต้นชะมัดไม่ผิดแน่ นี่ต้องเป็นทะเลสีครามแน่นอน <laughs> อย่าเอิกเกริกตื่นเต้นเกินไปไม่ได้ ถ้าถูกพบต้องแย่แน่ แม่เจ้า นี่มันเพชรมังกรขั้น 9.9 เพียงชิ้นเดียวในโลก มันเป็นของฉัน ไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ ซิงหยุน จดหมาย ไม่ได้กลับมาทั้งคืนเหรอ เสียงเซียง ฉันยังมีธุระต้องจัดการ รอฉันก่อน ถ้าเร็วก็1 สัปดาห์ หากช้าก็ครึ่งเดือน ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันเห็นเธอหลับสนิทเลยไม่อยากปลุกให้ตื่นนะ ฉันทิ้งเงินไปให้แล้ว ดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินด้วย เป็นเด็กดี รอฉันกลับมานะ ซิงหยุน งี่เง่า ฉันไม่กลัวเธอจะรบกวนหรอก ทำไมถึงไม่ปลุกฉันนะ อรุณสวัสดิ์สาวน้อย ซิงหยุนฝากให้ฉันมาบอกเธอน่ะ เขาเช่าห้องที่โรงแรมประมาณครึ่งเดือน อย่าไปรบกวนเขาล่ะ เขาบอกว่าต่อให้ไฟไหม้ก็อย่ารบกวน เมื่อคืนเขาบอกฉันแบบเนี้ย ไปก่อนละ อย่ามีสาวรอฉันอยู่ข้างนอก บ๊ายบาย อะไรกันซิงหยุนบ้า คุยกับอาต้าแต่ไม่คุยกับเรา คนบ้า บ้าที่สุด ชิวเช่ย เอ้ยทำไมจามบ่อยจัง เป็นหวัดหรือไงเนี่ยเรา ไม่สนละ เริ่มเลยดีกว่า กัด เตรียมพร้อม เริ่มได้ เข้าสู่โลกของทะเลสีคราม เรารู้ขั้นตอนอัญเชิญมังกรดี เพราะชาติก่อนก็เคยทำแล้วหนหนึ่ง ขั้นตอนดูดซับพลังทั้งหมดของทะเลสีคราม ถึงจะใช้เวลานาน แต่ด้วยประสบการณ์ของเราน่าจะดูดซับได้เร็วมาก เอ๊ะ นั่นมัน มังกรทุกตัวมีกรงเล็บ5 อัน ไม่ถูกสิ ชาติก่อนมังกรของเรามีกรงเล็บแค่4 อันเอง มัวนั่งคิดไม่ได้แล้ว หลอมรวมครั้งที่1กำลังเริ่มขึ้น มังกรของเรากำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดวงวิญญาณ อะไรกัน ปีกมังกร ไม่ใช่แค่มี5กรงเล็บ แต่มีปีกแสงคู่หนึ่งด้วย เหนื่อยชะมัด การหลอมรวมช่วงที่1สิ้นสุด แล้วอย่างนั้นเหรอ ต้องเป็นพลังใหม่ที่ได้รับจากทะเลสีครามแน่ ตามตำนานเล่าขาน4กรงเล็บคืองูใหญ่5กรงเล็บคือมังกร ดูท่ามังกรของเราในชาตินี้ถึงจะเรียกว่ามังกรจริงๆสินะ เหมือนว่ามังกรที่มีปีกจะถูกเรียกว่ามังกรเหินนภา เป็นมังกรเทพในยุคโบราณกาล500 ปีกลายเป็นมังกรอาวุโส ซึ่งปรากฏเขามังกรออกมา และพันปีจึงเป็นมังกรเหินนภาที่มีปีกมังกร มังกรเหินนภาเคยร่วมมือกับจักรพรรดิเหลืองจนกำราบเทพแห่งสงครามซือโหยวสำเร็จ ชาตินี้ฉันอัญเชิญมังกรเหินนภามาได้ เท่สุดๆไปเลย ทุกคนที่ฝึกตนเป็นมังกรจะมีภาพที่ดูเหมือนรอยสักบนร่างกาย ของอาต้าเป็นรูปหมูอยู่ที่หน้าท้อง ส่วนของเรา เต็มร่างกายท่อนบนเลย ดูเท่ชะมัด ดูเท่กว่าของอาต้ามากจริงๆ น่าแปลก เมื่อกี้บนตัวมี5กรงเล็บชัดๆ ทำไมเหลือแค่4ล่ะ ซิงหยุน ทำไมถึงยังไม่กลับมานะ ผ่านไป5 วันแล้วแท้ๆ ทุกอย่างราบรื่นดีหรือเปล่า วันที่ 9 ในทะเลสีคราม นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะเข้ามาในทะเลสีคราม ตอนนี้ทะเลสีครามโดนดูดซับจนเหลือแต่หัวใจผลึกแล้ว ขอเพียงกลืนหัวใจผลึกนั่นลงไป ก็จะอัญเชิญมังกรของตัวเองได้ อีกไม่นานมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดก็จะเป็นของเรา แค่คิดก็ดีใจแล้ว <laughs> ว้ามาสิเจ้าที่รัก มาเข้าปากฉันซะดีๆ ฮึบ อะไรกัน มันหลบได้ ทำไมหัวใจผลึกถึงหลบได้ล่ะ ฮิจ้า ทำไมกัน ทำไมถึงจับไม่ได้ล่ะฮึบฮึบ หัวใจผลึกนี่เร็วชะมัด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้ากินหัวใจผลึกไม่ได้ ก็จะอัญเชิญมังกรของตัวเองไม่ได้นะสิ หรือว่าทะเลสีครามกำลังกีดกันเรา ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ฉันต่อให้ต้องตาย ฉันก็จะกินแกให้ได้ <laughs> กินหัวใจผลึกไม่ได้ ก็จะอัญเชิญมังกรไม่ได้อีกนี่ สวรรค์อย่าทรมานกันแบบนี้สิ <laughs> ถ้าไม่ได้หัวใจผลึกนะ ต่อให้ตายฉันก็ไม่ออกไปจากที่นี่หรอกเว้ย <laughs> โลกที่ไม่มีซิงหยุนช่างว่างเปล่าเหลือเกิน ว่างเปล่าจะรู้สึกตัวเองไร้ตัวตน เมื่อไหร่เธอจะกลับมานะ รู้สึกไม่ดีเลย นี่คือความคิดถึงเหรอ น้ำค้างยามเช้าไหลลู่ลงจากใบไม้ที่เปล่าเปลี่ยว แสงอาทิตย์ยามเย็นทำให้เงาสะท้อนทอดยาวขึ้นเรื่อยๆ สิงหยุนไม่กลับมาจวบจน ทุกสิ่งถูกเงามืดที่แสนอ้างว้างปกคลุม สิงหยุนก็ยังไม่กลับมา นี่คือความคิดถึงสินะ ไม่มีเธอ โลกนี้ก็ไม่มีความหมาย สิงหยุน ไม่มีเธอ ฉันควรทำยังไงดี เสียงเสียง โอ๊ย ฮะ เป็นอะไร ไม่ได้นอนดีๆเหรอ ขอบตาบวมหมดแล้วเนี่ย ซิง ฉันจัดการธุระเสร็จแล้ว ขอโทษที่ทำให้รอนาน เตรียมออกเดินทางกันต่อได้เลย ความกังวลทั้งหมด เหมือนว่าในชั่วพริบตาที่เธอกลับมา มันก็หายไปจนหมด นั่นสิ ขอเพียงมีเธออยู่ ท่องไปสุดล่าฟ้าเขียวก็ไม่เป็นไร คิดถึงเธอมากเลย หิวชะมัด ไปหาของกินกันเถอะ ได้สิ